โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม One Punch Man World กันอีกเช่นเคยเนาะก็คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ stream สดนั่นเองเนาะแต่ว่ามีเพื่อนหลายๆคนถามมาว่าเราจะสามารถ รี ไอ ดี เนี่ยยังไงนะเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบเนาะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำมารูช็อปเลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Web Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยแล้วก็ในอนาคตจะมีเติม One Punch Man World ด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เผื่อใครอยากเข้ามาเนี่ยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วแล้วก็เผื่อใครหากลุ่ม One Punch Man World อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับชื่อว่า One Punch Man World ซื้อขายแลกเปลี่ยนแบบ AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับโอเคมาอันดับแรกนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะเปิดกาชาได้เนี่ยเราต้องเล่นด่านเนื้อเรื่องจนถึงด่าน หนึ่งขีดสอง นะครับต้องจบนะต้องจบด่าน หนึ่งขีดสอง นะครับพอเราจบด่าน หนึ่งขีดสอง เนี่ยนะครับเราจะสามารถเปิดโหมดกาชาได้ก็คือต้องจบด่านนี้นะ นี่ต้องเล่นจบด่านนี้นะครับมันจะมาเป็นเนื้อเรื่องให้เรานั่นแหละนะครับมาเรื่อยๆเลยเขาจะบังคับให้เราเปิดกาชาตรงนี้เมื่อเราเปิดกาชาแล้วเนี่ยนะครับนะต้องบอกก่อนว่ารับของรางวัลจากจดหมายจากทางไหนนะครับก็คือคลิกไปที่ตรงนี้มุมซ้ายบนที่เป็นรูปมือถือไปตรงที่ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปจดหมายเราจะได้รับใบกาชาเนี่ยนะสิบเอ็ดใบใช่ไหมนะครับแล้วก็บวกอีกห้าใบแล้วก็ตัวของเหรียญเงินเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ สองพัน มันจะเปิดกาชาได้ประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับหรือว่าใครจะเปิดต่อเนี่ยหรือว่าจะแบบว่าใช้อะไรที่เราเหลืออยู่เนี่ยต่อก็ได้อย่างเช่นผมเนี่ยนะครับถ้าเราจะเปิดอีกสิบครั้งเนี่ยเราต้องเสียประมาณอีก สองพัน ใช่ไหมงั้นเราเปิดทีละครั้งก็ได้ เกมเนี้ย rate จากตอน ซี พี ที เนี่ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เปิด Open Beta เป็น ศูนย์จุดหก นะเพิ่มมาถึงเท่าตัวเลยนะแต่แม่งก็ยังเกลืออยู่ดีนะครับ อ่ะกดข้ามแบบนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยถ้าเราเปิดเกลือแล้วเรื่อยๆเนี่ยหลายๆคนถามมาว่าเรา ใช้เวลาเล่นประมาณเท่าไหร่ประมาณสิบกว่านาทีสิบห้านาทีเพราะว่าตัวของเนื้อเรื่องมันข้ามไม่ได้มันบังคับให้เราดูเหมือน Genshin Impact แล้วก็ถ้าเราเล่นมาถึงตอนนี้นะครับก็ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่าก็ได้นะครับแล้วก็ต้องการกลับสู่หน้าล็อกอินไหมก็กดเข้าไปครับก็คืออันดับแรกก็กดมาที่รูปตรงนี้ใช่ไหมนะครับตรงนี้อ่ารูปมือถือแล้วก็มารูปตรงนี้นะครับแล้วก็ไปหน้าล็อกอินนะครับประมาณนี้พอเราอยู่หน้าล็อกอินแล้วเนี่ย ก็ให้เรามาดูที่มุมขวาบนนะ มุมขวาบนเนี่ยที่มันเป็นตรงนี้นะครับเป็นรูปคนแล้วก็รูปตัวนี้ด้วยหรือว่ามีเพื่อนๆแนะนำมาว่าล้างเกรดก็ได้ประมาณนี้นะครับนะอ่ะกดตรงนี้ครับแล้วก็สังเกตมันจะมีสร้างบัญชีชั่วคราวใช่ไหมเราก็กดคำว่าโอเคตรงนี้เข้าไป โอเคเอา โอเคนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการสร้างบัญชีซับไอ้สร้างบัญชีทับนะครับ สังเกตว่าตัวเนี้ยเขาจะเขียนบอกว่าขณะนี้คุณเล่นในฐานะบัญชีชั่วคราวนะครับ หากสร้างบัญชีชั่วคราวใหม่ จะส่งผลให้ข้อมูลเกมเนี่ยปัจจุบันสูญหายต้องการสร้างหรือไม่แล้วก็โอเคสร้างไป ก็รีเซ็ตใหม่ประมาณนี้นะ อ่าเนี่ยนะครับบัญชีชั่วคราวลองล็อกอินใหม่ดูนะครับ ว่ามันสามารถทำได้ไหมนะ มันจะติดไหมเพราะว่ามีเพื่อนๆบางคนก็บอกว่าล็อกอ่าลองล้างข้อมูลดูก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่เกมแม่งเกลือจัดนะครับ อ่า สรุปคือวิธีนี้ใช้ได้ เพราะว่าเมื่อกี้เราเล่นแล้วใช่ไหมอันเนี้ยคือการที่เราสามารถกลับมาเล่นใหม่เลยนะครับ ตั้งแต่ไซตามะเลยอ่าเพราะฉะนั้นวิธีนี้สามารถใช้ได้ไม่เกินนาทีก็ทำได้ แต่อย่างที่บอกคือตอนเล่นเนื้อเรื่องอ่ะ มันใช้ระยะเวลานานมาก แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่า พี ซี ทำได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตไปลองเล่น พี ซี อีกรอบหนึ่งอ่าขอขออนุญาตลองเล่น พี ซี ดูเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันว่า พี ซี มันเล่นได้ไหมนะครับ ว่าสามารถ รี ไอ ดี ได้ไหม แต่ ปกติคิดว่าน่าจะไม่ได้ เพราะว่าที่เราเล่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันเป็น Great ไอ ดี แล้วเราสร้าง Great ไอ ดี ใหม่ใช่ไหมแต่ว่า พี ซี มันไม่มีสร้าง Great ไงนะครับ ใครมีข้อมูลเนี่ยมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้แล้วกันนะครับ ก็หลักๆจากร้านนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ